สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณแถวแยกศาลาแดง ก็จะพามาดูความคืบหน้าโครงการดุสิต เซ็นทรัล พาร์ค ก็ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมแยกศาลาแดง ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสม บนที่ดินขนาดใหญ่จำนวน ยี่สิบสาม ไร่ สองงาน สองจุดเจ็ดสอง ตารางวา ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนพระรามที่สี่ ตัดถนนสีลม ตรงข้ามกับสวนลุมพินี ในพื้นที่แขวงสีลมเขตบางรักกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพ และบริษัท ไทยประกันชีวิต จำกัด สำนักงานสีลม บริหารงานโดยบริษัท วิมานสุริยา จำกัด ภายใต้การร่วมทุนของบริษัท ดุสิตธานี จำกัด และกลุ่มเซ็นทรัล โดยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา จำกัด ก็ตั้งเป้าหมายเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร ด้วยความสูงของอาคาร หกสิบเก้า ชั้น ออกแบบโดยเน้นสถาปัตยกรรมแบบไทยโบราณ ร่วมกับสถาปัตยกรรมแบบไทยร่วมสมัย รองรับกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ สำหรับการจัดสรรพื้นที่ ดุสิต เซ็นทรัล พาร์ค ก็มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ ส่วน โดยประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนฐานอาคาร ก็เป็นโครงการศูนย์การค้าเซ็นทรัล พาร์ค ความสูง แปด ชั้น เหนือพื้นดิน หก ชั้น แล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก สอง ชั้น พื้นที่รวม แปดหมื่น ตารางเมตร ประกอบด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็มีโรงภาพยนตร์ สำหรับชั้นใต้ดินนะครับ ก็จะเชื่อมกับโถงออกบัตรโดยสารของสถานีสีลม ของรถไฟฟ้ามหานคร หรือว่า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน แล้วก็เชื่อมต่อไปทางเดินลอยฟ้า ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีลม ที่สถานีศาลาแดง นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีการจัดสรรพื้นที่บางส่วน จำนวน เจ็ด ไร่ เป็นสวนสาธารณะ แล้วก็ลานกีฬากลางแจ้ง ส่วนที่สอง ก็จะเป็นอาคารสำนักงานเซ็นทรัล พาร์ค ออฟฟิศเซส ที่ความสูง สี่สิบสาม ชั้น พื้นที่รวม เก้าหมื่น ตารางเมตร ออกแบบในโทนสีเงิน มุมมองฝั่งสวนลุมพินี แล้วก็ส่วนที่สาม อาคารที่พักอาศัย ประกอบด้วยดุสิต เรสซิเดนเซส จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ยูนิต และดุสิตพาร์คไซด์ จำนวน สองร้อยสี่สิบหก ยูนิต โดยมีความสูง หกสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีนาค ให้มุมมองฝั่งสวนลุมพินี และก็แม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอาคารสูงที่สุดของโครงการ สำหรับในส่วนที่สี่ ก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพแห่งใหม่จำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า ห้อง ที่ความสูง สามสิบเก้า ชั้น ออกแบบในโทนสีทอง โดยนำสถาปัตยกรรมของโรงแรมเดิมทั้งหมดมาปรับใช้ใหม่ ก็จะมีห้องจัดเลี้ยงที่เปิดมุมมองสวนลุมพินีแบบ พาโนรามาและมีภัตตาคารพร้อมจุดชมทัศนียภาพบริเวณชั้นบนสุดของอาคาร ที่อยู่ใกล้ผมนะครับ ที่ก่อสร้างสูงๆก็เป็นโรงแรมดุสิตธานี แล้วด้านหลังนะครับทางซ้าย ก็จะเป็นที่พักอาศัยส่วนมองตรงไปไกลๆนะครับตรงนั้นจะเป็นสำนักงาน ก็จะไปอยู่แถวๆรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ตรงนี้มองไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวผมไปยืนตรงสกายวอล์กนะครับ ของรถไฟฟ้า บี ที เอส ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปมากนะครับสำหรับสำนักงานตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า ทั้งสามอาคารนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาหมดแล้ว โรงแรมดุสิตธานี สำนักงานแล้วก็ที่พักอาศัย สำหรับโครงการดุสิต เซ็นทรัล พาร์คนะครับ ก็มีกำหนดเปิดอย่างเต็มรูปแบบเลย ภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีทั้งหมดสามอาคารนะครับแล้วแต่ละอาคารนี่ก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป แล้วสีที่ใช้แต่ละอาคารนะครับก็ไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้ว ความสวยงามจะเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้ก็นำมาฝากกันนะครับความคืบหน้าของ ดุสิต เซ็นทรัล พาร์ค เรียกว่าเป็น mixed use นะครับมีทุกอย่าง จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพบริเวณหัวมุม แยกศาลาแดง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ